เออพูดหน่อยชาวเอฟเซียแล้วเนี่ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้ อค่ะ
FC น้องเบลบ่เนี่ย
FC น้องเบล
FC น้องเบล
โอ้
ถามหาน้องเบลอยู่นี่โสดไหมวะสั่น
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
อันมาเป็นสร้างอยู่นี่วะจ้า
อันเพราะมันลูกศิษย์เพิ่นแหม
โอ้ลูกศิษย์ปู่ท่องโต
โอ้
แม่นแต่ประเทศนี้ก็อยู่แต่นำวัดเพิ่นบ่ทันเปิดพุ่นล่ะ
จ้า
แต่มีแต่พระนี่อยู่
ครับผม
ก็เลย
อืม
มาซอยงานเพิ่นเทศพระ
บัดนี้มาเทพระบ่ค่ะช่วงนี้เป็นงานบ่จ้า
อันอาจารย์เพิ่นสิจัดงานวันที่นี่นะครับเทพระทั้งหลาย
วันที่เท่าใดเอาบอกบุญ FC นำแน่
วันที่ 20เดือนละ28บ่ครับ
28
แม่นบ่28นี่
เออเพิ่นจะรอพระ
แม่นครับที่รอพระ
ค่ะวัดปู่ท่องโตเด้อทางขึ้นภูไฟล่มอันซื้อวัดเพิ่นซื้อหยังก็
วัดถ้ำน้ำตาดสุวรรณกัลยาธรรมครับ
จ้ามาเป็นลูกศิษย์โดนแล้ว
ครับผม
ปาฏิหาริย์เพิ่นแบบใดก็ค่ะ คือว่าให้เลขคิ้วคิ้วเลขขันน้ำมนต์บ่จ้า
แม่นครับมัน <laughs>
งวดที่แล้วเป็นจังใด
งวดที่แล้วอัน ผมมันเทพาอยู่นั่นเพิ่นเอามาให้เบิ่งเนาะ
เอาหยังไม่เบิ่ง
เอาเพิ่นถ่ายไว้น่ะนะ
ขันน้ำมนต์บ่
บ่เพิ่นเอาโทรศัพท์เพิ่นถ่ายไว้
ถ่ายเลขไว้
เพราะมันลูกศิษย์เพิ่นนั่นลูกศิษย์อุปถากเพิ่นอยู่นี่แหละสิไปนอกเพิ่นเลยเฮ็ดน้ำมนต์นั่นลูกศิษย์นี่อยากอาบน้ำมนต์
จ้า โอ
ครูบาอาจารย์ก็เลยปลุกน้ำมนต์ให้นะเฮ็ด
้ เออก็เลยอาบให้เพิ่น
ทำพิธีให้แม่นก็เลยเฮ็ดให้ลูกศิษย์เพิ่นแบบพิเศษจังได๋ดอก
จ้า
บัดนี้เลขมันเพิ่นออก
ตัวใด
ตัวมันออกอะ
85บ่
อันบ่ดิตัว85มันจะกลับอยู่ดิ
บ่ตัวใดซั่น
เออมันออก58ดิเพิ่นนั่นในน้ำมนต์เพิ่นนั่น
เอ้า คือว่าซื้อบ่ถือกัน
อันของผมนี่ต่างหากอันเลี้ยงน้ำมนต์นั่นต่างหากนะ
โอ้ ของพี่
อันผมซื้อนี่ต่างหากของผมเลย
พี่ซื้อตัวใดก็
ผมซื้อ85ลอตเตอรี่เนาะ
<laughs> มันออก 58 บ่กลับ
มันออก 58 ล่าง เออ
โอ้
ก็เลยว่าโอ้ยอาจารย์คือผมมันเมืองซ่าแต่จะเลขตัวนี้สนองว่าอาจารย์นั้นมี
อาจารย์เราเฮ็ดขันน้ำมนต์ได้58ตรงๆ
ครับของอันลูกศิษย์เพิ่นสิไปนอก
โอ้เพิ่นเฮ็ดให้ลูกศิษย์อาบ
แม่นครับลูกศิษย์หา
เป็นสิริมงคลเนาะ
ครับช่วงนี้มันก็เข้ากรรมฐาน
ค่ะ
บางสิงหาบาง ก็
ค่ะ
ช่วงเพิ่นเข้าแล้วล่ะว่า เข้ากรรมฐานเพิ่นก็สิมีแบบนี้ออกมาแบบยังไง
อืม เห็นแม่ชีเพิ่นว่าอยู่อันพากันซื้อ85
ครับ
85ว่าซั่น
แม่นผมก็ฮ้องกาคือกันเนาะ85เนาะ
บ่ซื้อ58
บ่ซื้อ58
แต่ในขันน้ำมนต์ปู่น่ะคือ58ตรงๆ
แม่นเป๊ะเลย
เพิ่นเฮ็ดอีกแล้วบ่
เพิ่นนั่น แต่ตอนนี้บ่ทันเฮ็ดครับเพราะว่ามันก็ยังมีอยู่เนาะ
อืม ค่ะ
คนก็ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นบ่ทันเข้ามาแหม
โอ้นี่ล่ะมามื้อนี้ล่ะเราสิเฮ็ดคือ
แม่นเพิ่นก็ สิเฮ็ดในกรณีจั่งใดแหน่ผมก็บ่ทันเข้าใจปานนี้ครับอาจารย์ก็ได้เรื่องนี้มันเรื่องภายในเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่แน่ๆก็ผมเฮ็ดกับตาเลขกันเพิ่นได้
อืม
ค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนเพิ่นถ่ายไว้แต่ก่อนนี้เด้บ่แม่นว่าเฮ็ดหลังเลขออกเด้บ่นี่เด้ครับเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดส่ำนั้นดอกก็ส่ำนั้นดอก
จ้ะ ก็พิธีรอพระนี่ก็สิมีเลขอีกอยู่เด้เนาะก็สิได้ขันน้ำมนต์
เพิ่นก็สิบ่เฮ็ดน้ำมนต์อยู่บ่ครับเรื่องนี้แม่ผม
จุดหางประทัดไปจั่งซั้นเนาะ
ครับโอ้ยเรื่องนั้นบ่ปานใดดอกครับแต่ผมมั่นใจในเรื่องขันน้ำมนต์เพิ่น เพราะว่าลูกศิษย์เพิ่นนั่นผู้หนึ่งที่นิมนต์เพิ่นไปงานศพเพิ่น
อืม
เดือนก่อนนั่น
จ้ะ
ก็บางคนน้ำมนต์ได้2-3มื้อแล้วล่ะลงไปปุ๊บก็ซื้อเลขก็ถือทั้งแม่ทั้งลูกผู้ละ20,000
อืม โอ
30,000เอ้ามัน้ก็เข้าท่าบัดตัวซั่นดอกว่าเพิ่นก็มาถวายครูบาอาจารย์นั่นเหล็กสร้างวัด
คือ
5,000รอเบิ่งหนึงนี่ก็ ภายในอีกผมก็บ่รู้นำเพิ่นอันนี้ก็ส่งมาถวายอีก5,000เอ้าเพิ่นก็สิบ่ได้ของเพิ่นอยู่บ่
มันเขามนต์
ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ให้กันซื่อๆเด้เนาะเงินบ่มาถวายเด้เนาะ
เขามนต์เพิ่นไปหยังก่อค่ะว่าหั่น
ไปงานศพครับ
โอ
ไป้งานศพอั่นลูกศิษย์เพิ่นนั่นล่ะ
ไปงานศพมันก็ต้องมีขันน้ำมนต์เนาะเพิ่นก็สิหยดน้ำตาเทียนเขาก็ถูกอีก
ครับ ครับ แม่นครับเขาก็ถืออีก
เขามาถวายเท่าใดก็จ้ะ
อันรอบละ5,000ครับสงสัยเพิ่นก็ยังอันยึกๆยักๆอยู่นั่นล่ะก็สิซื้อบ่หลายสงสัยล่ะ
เออ จ้า
ครับ แต่อั่นแม่นางยัง
ตามที่เห็นนี่สิมั่นใจขันน้ำมนต์เพิ่น
แม่นๆครับขันน้ำมนต์ครับที่ว่านี่อยู่
ส่วนมากเขาจะนิยมเอาไปเสี่ยงโชคขันน้ำมนต์เนาะของปู่ทองโตเนาะ
ครับผมแม่นครับ ตามดวงไผดวงมันเนาะสายตาไผสายตามันเรื่องนี้แต่อันเรียกกัน58นี่ผมอยู่ในห้องกากอยู่หมู่บ้านเมื่อก่อนน่ะนะ
ค่ะ
อ้าที่ตัวว่าอาจารย์ก็บ่ให้ผมมันก็คักตัวเดียวซั่นเนาะ <laughs> ผมกันเพิ่นก็เมืองเนาะคนใดมักบ่มักเนาะ
อืม เออ
แนวผมผู้ชายผมบ่ค่อยหัวซาเรื่องแบบนี้นะ
จ้า ไปซื้อ85
แม่นครับซื้อ 85แม่น
แต่ว่าขันน้ำมนต์เพิ่น 58แต่ว่าก็ยินชื่อเสียง แต่ว่าชื่อเสียงเพิ่นก็มาทางขันน้ำมนต์นี่ตั้งแต่สมัยใดล่ะปู่ก็ได้
ผมมันมั่นใจเพิ่นอยู่ช่วงนี้
ออกดูคือกันขันน้ำมนต์แม่น
แม่นเพิ่นนั่นเข้ากรรมฐานเดือนสิงหาเบิ่งหนึ่งนี่
ค่ะ
แต่ปกตินี่ครูบาอาจารย์เพิ่นจะเข้าแบบนี้แหละครับ
อืม
เพิ่นสิเข้าจนสวยจนมาอันลางคนก็บ่เข้าใจเพิ่นอ้าวครูบาอาจารย์หยังคือบ่อยู่ในฮีตในคองที่จริงบ่แม่นครับเรื่องฮีตเรื่องคองมันก็เรื่องธรรมดาดอกกิจวัตรอยู่นะ
เออ ค่ะ คือเพิ่นจำศีลเพิ่นได้นานลง
แม่นครับแม่นเพิ่นก็เข้ากรรมฐานเพิ่น
ตามคือช่วงเข้าพรรษาแม่นบ่จ้ะ
แม่นๆ
เพิ่นจะลงปกติสิลงมาจักโมงจ้ะ
4-5โมงครับเดี๋ยวเพิ่นก็ลงมาแล้ว
4-5 โมงอื
ครับนี่มื้อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นลงอันนี้อยู่
ม
ลงเช้าอยู่แต่มื้อนี้เพิ่นเป็นไงบุเพิ่นสงสัยสิเมื่อยบุ
ค่ะ งวดนี้เพิ่นบ่ว่าเพิ่นนิมิตติฝันหยังบ่จ้ะ
เรื่องผมบ่ทันได้ถามเด้อครับเรื่องนี้บัดทีนี้เพราะว่ามันก็ยัง้ไวๆอยู่แหม
โอ จ้ะ
ครับมันก็ว่าจะเริ่มนี่ไปเนาะ
อืมใครจำอะไรนะ เพิ่นมีเสียงเศษขึ้นเสยว่ะ
ไป ซอยค่าน้ำค่าไฟให้เพิ่น
เออ โอ้ สาธุถืออยู่ดอกติ
นะครับ
บัดนี้โตพี่เองฝันบ่จ้าผู้เป็นสร้างนี่
ครับก็รอครับผมรอ อันใดก่อนครับ
ฝันบ่ ต่องวดมานี่ฝันบ่
โอ้ยผมบ่ทันฝันแล้วผมก็ฝันแต่อยู่บ้านผมพู้นแหล้ว
ฝันว่าจังไดจ้า
โอ้ยอย่าเว้าถึงต่อคุณแม่ผมฝันว่าผมได้อั่น ไปใส่บาตรพระธุดงค์ซื่อๆเมื่อคืนนี้ก็ได้ฝันเมื่อคืนนี้
ฝันดีด้วย
เอ้า
ก็ยังว่าผมก็ยังว่าเอ้าบ่เคยเป็นจังซี่ผมก็หอบขนมไปจังซี่เนาะ
เจ๊สิ ฝันดีตัวหั่น เออ
ก็เลยว่าอ้าวมันแปลกๆโอ้ยเว้าเรื่องความฝันก็สิอยากอายอีก
ยังสิว่าบ่ให้เว้าอยู่ ฝันว่าอิหยังก่อนไปใส่บาตรพระธุดงค์
แม่นครับอั่นคณะลูกศิษย์ว่ามาแต่ไสว่าซั่นมาแต่บุรีรัมย์ว่าซั่นโอ้ทั้งเด็กน้อยก็เต็มอยู่เอ้าพวกเจ้าบ่ได้เรียนติในพรรษาคือเดินธุดงค์ได้ล่ะนะ
จ้าในฝัน
ก็ถามเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าว่าบ่เป็นหยังว่าซั่น
ใส่บาตรเพิ่น
แม่นครับใส่บาตรคุมพระธุดงค์
สิบ่มีเก้าว่าจ้าหรือว่ามีแปดบ่
โอ้ยก็บ่ทันเสียใจดอกคุณแม่ของหนึ่งนี่ผมก็ยังหลุดอยู่
ซื้อ85เจ้าของบ่กลับ
พี่อยู่บ้านมาบอกกัน เอาไล่ๆทั้งหมดก่อนเนาะเราซื่อๆก็บ่ได้ว่าโปรโมทเจ้าของอิหยังดอก
จ้า เอ้า ผีอยู่บ้านบ่
พี่ภูมิอยู่บ้าน
ภูมิย้อนเว้าฟังแหน่อยากฟัง
ครับอยู่บนปมบ้านอยู่ข้างบ้านรอบก่อนนั่นบ้านออกตัวเก่าเด้อว่าซั่น
อืม
ผมก็มาซื้อแต่ข้างล่าง
65นั่น56 นั่น
เออผมมาซื้อแต่ข้างล่างมันบ่ออกกัน56ตัวบนโอ้ย656 5มึงเอ้ยซั่นดอก
เอาผีคือบอกแม่นแต่เป็นตาเลี้ยงแท้
เอ้าผมยังว่าป้าที่โทษนะผมบอกสู้เจ้ามือหวยนั่นเพิ่นฟังเนาะป้าที่โทษว่าซั่น
จ้า เออ
ดวงบ่เข้าบ่ซั่นดอกว่าเป็นบ้าจะลงแต่มันออก37อีหยังก็7อีหยังก็7อีหยังก็ข้างล่าง
เออ
งวด56แหม 565
งวดนี้เราบ่มาบอกว่าผีอยู่เรือน
งวดบางนึงก็บอกอยู่
บอกว่า
มาบอกแต่บ่เข้า
เพิ่นบอกตัวใด
บอก 40บอก40
ฮะ มันบ่เข้าจังใดมันก็เข้า
เข้าตัวเดียว
46เอาก็ตัดเลนตัวจ้า
ผมยังว่าเอามันคนละองค์หมอมาบอกเลยว่าซั่นดอกว่า
โอ้ยเจ้าของซื้อบ่เป็นก็ต้องตัดตัวเฮาก็ตัด64 40 60นะเฮาก็กลับพร้อม
บ่ ผมมัน
ตัดน้ำไปสั่นมาสั่น
แม่นแม่น
แม่นบ่
พาสั่นตัดน้ำ
เออ
ครับ
งวดนี้เด้อ้ายเพิ่นบอกบ่
โอ้ งวด นี้บ่งวดนี้ผมมัน
บ่ทันฝันบ่
ฝันแต่นี่แหละฝันแต่
ก่อนมาจังได
โอ้ก็ฝันว่าได้ใส่บาตรพระธุดงค์นี่แหละ
ตีเป็นตัวเลขตัวได้บัดนี้
อื ม
โอ้ผมก็ตีว่าเป็นนี่พอเรียง
สิบ่อัน89บ่ค่ะ
ปู่มาแล้ว
เอาตีเบิ่งเด้อ FC ตีซอยกันเนาะว่าบ่89บ่
ตีมันนะครับ ครับ
อ้ายมักบ่ 89เนาะ
โอ้89ก็มาร์กเลยแล้ว
89ก็เลขครูบาอาจารย์เนี่ยผมนำอยู่เลขครูบาอาจารย์ 8998ผมนำอยู่
นำตลอดบ่ตัวนี้ เอา89เนี่ยพี่น้องเขียนให้บัดนี้
โอ้ยอันไหนมันนึกว่าเพื่อนเราพวกเจ้าก็ได้เนาะ
เอามาหาเลขเนาะ
เอาทุกอย่างเลยเนาะ
89 89ใช่ไหมครับ
ไล่ไปทุกระบบเลยเตี๋ยเออ
8998ค่ะแต่ว่าหันมักอยู่ว่าซั่นเถาะตัวนี้
โอ้แล้วโอ้แล้วคนจริงลูกเนาะพวกเจ้านี่ก็มึงเลขครูบาอาจารย์เพิ่นพุ่นละ
89นะ FC นะ
เอาก็ฟังใส่กันเนาะ
ครับครับ
ครับ
ผู้อยู่นำเพิ่นก็สิหมานคือเพิ่น ปฏิบัติอยู่นี่โดนแล้วเนาะ
ผมมัน ให้
ปู่มาแล้ว
ผมคิดว่าเป็นหกเลย
ช่างปั้นนะคะ
โอ้เหลือใจ
วันนี้พา ทีมงานมาด้วยครับปู่ครับ
ครับ
กลับวะ
ครับ แม่นกลับแล้ววันนั้นเป็น <laughs> ปันยี่นุเออก็8998
หกวะ
บอกกันมากกับไป
หางเดียวแขนแขน